มาถึงแล้วแบบคิดถึงบ้านร้องไห้ไม่อยากเรียนแล้วอยากจะลาออกอะไรเงี้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับโมอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะมาต่อ EP 2 8 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์นั่นเองเนาะซึ่งข้อ 1-4 เนี่ยโมก็ได้มีการทำคลิปในส่วนของ EP แรกไปแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะกดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้นั่นเองครับวันนี้ข้อ 5 ถึงข้อ 8 เนี่ยเราจะมาต่อในเรื่องของสภาพสังคมสภาพความเป็นอยู่รวมไปถึงการอยู่ประจำที่งั้นเราไปเริ่มกันที่ข้อ 5 กันเลย สำหรับข้อ 5 เนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดว่าที่นี่เนี่ยการแข่งขันสูงใช่ไหมในโรงเรียนคือแบบว่าโอ้โหแข่งกันแบบเยอะแยะมากมายทำให้เกิดความเครียดจริงไหมคือโมอยากจะบอกเลยว่าที่เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมาจากต่างที่ต่างถิ่นอย่างที่โมกได้เคยบอกไปในคลิปก่อนๆเนาะว่าเราจะมาจาก 5 เขตพื้นที่บริการรอบจังหวัดที่โรงเรียนตั้งอยู่ดังนั้นแต่ละคนมาจากต่างที่ต่างถิ่นและมีพื้นฐานมีความถนัดในส่วนของความรู้ทางด้านทักษะต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันแต่โมอยากจะบอกว่าเมื่อเรามาอยู่รวมกันแล้วอะน้อยมากๆเลยนะที่จะเจอคนประเภทที่แบบยูจะมาได้คะแนนสอบเยอะกว่าฉันได้ยังไงยูจะมาได้คะแนนงานเยอะกว่าฉันได้ยังไงยูอย่างงุ้นยูอย่างนี้คือแบบแข่งกันขนาดนี้จะเอาชนะกันแบบนี้โมอยากจะบอกเลยว่าแทบจะไม่มีที่นี่แต่ถึงแม้ว่าจะเจอจริงๆบางคนที่แบบอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้โมอยากจะบอกเลยว่าปล่อยเขาไปเรื่องของเขาเขาจะแข่งขันก็เรื่องของเขาโดยหลักๆแล้วเนี่ยสังคมที่นี่จะช่วยกันเรียนถึงแม้ว่าที่นี่จะมีการจัดลำดับ top 10 ในแต่ละปีว่าใครมีผลการเรียนที่ดีที่สุดติดอันดับอย่างตัวโมกเองเนี่ยก็ได้ top 10 มา2ปีซ้อนแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยโมกก็ได้อันดับที่2ของสาย
ตามรายทางเนี่ยเขาก็จะมีการติดบอร์ดในเรื่องของนักเรียนที่ได้ผลการเรียนดีด้วยเนาะก็อันนี้ ใครคุ้นๆไหมก็ปีที่แล้วเนี่ยโมกได้อันดับ2ของสายชั้นเนาะก็เลยได้ติดบอร์ดนะ
ถึงแม้ว่าโมกจะได้ตรงจุดนี้แต่โมกก็ไม่เคยที่จะแบบโอ้โหต้องชิงดีชิงเด่นกับคนอื่นว่าเราจะต้องได้ลำดับที่ดีกว่าอะไรแบบนี้คือในสังคมที่นี่แทบจะไม่มีโดยหลักๆแล้วพอเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันเราอยู่ประจำเราก็จะสนิทกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าหาเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนมีกลุ่มคนที่เราสนิทด้วยกันแล้วพอเวลาที่เรามีกลุ่มเพื่อนแบบนี้เนี่ยพอช่วงใกล้สอบกลางภาคสอบปลายภาคปุ๊บเราก็จะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือว่าบางทีเนี่ยเวลาที่มีงานในห้องเรียนอะไรต่างๆเราก็จะช่วยกันทำช่วยกันคิดอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นการช่วยให้ผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยกันนั่นเองเนื่องจากว่าคือหลักสูตรที่เนี่ยการที่เราเข้ามาเรียนอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอยู่แล้วดังนั้นการที่จะมาชิงดีชิงเด่นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะช่วยกันเพื่อที่จะให้มันผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนั่นเอง สำหรับข้อที่ 6 หลายๆคนก็คงจะคิดว่าสังคมที่นี่กดดันแน่ๆเลยทั้งในเรื่องของกฎระเบียบการเรียนอะไรต่างๆคืออยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยในเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้มข้นถูกไหมแล้วก็ในเรื่องของการอยู่ประจำเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของกฎระเบียบของหอพักต่างๆแต่โมกขออนุญาตแบ่งออกเป็น2อย่างก่อนละกันเนาะในส่วนของหอพักเนี่ยอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีกฎระเบียบแน่นอนแหละพอเราอยู่ร่วมกันที่นี่เนี่ยเวลาที่เราอยู่หอพักโมกเคยทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายในส่วนนี้ไปแล้วก็สำหรับคนที่สนใจ ก็กดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้นั่นเองเนาะในส่วนของการอยู่หอพักเนี่ยเราจะอยู่กันห้องละ 8 คน ดังนั้นเมื่อเราอยู่รวมกันแบบนี้เราก็จะต้องมีกฎระเบียบ แล้วก็มีมารยาทแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันในการที่เราจะอยู่ด้วยกันถูกไหมไม่งั้นเราจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยในส่วนของกฎระเบียบของหอพักโมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เข้มข้นมากมายอะไรขนาดนั้นนะพอเวลาที่เราอยู่กันไปเรื่อยๆอ่ะอยากจะบอกว่ากฎเริ่มหย่อนยานขึ้นมาเรื่อยๆนะในแต่ละอย่างเราก็จะอนุโลมแล้วก็ที่นี่เนี่ยครูหอพักจะเปรียบเสมือนกับพ่อแล้วก็แม่ของเรา คือเขาจะอยู่แบบคอยดูแลเราแบบ support เราในทุกๆอย่าง ก็อยากที่จะสบายใจในส่วนนี้ได้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของทางด้านการเรียนเนี่ยโมอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีความกดดันความเครียดในส่วนของงานการบ้าน หรือว่าวิชาการเรียนอะไรต่างๆ แต่โมอยากจะบอกว่าเพื่อนที่นี่เนี่ยพอเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันอย่างที่โมอธิบายไปเนาะพอเรามาอยู่ด้วยกันเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปในจุดนี้ด้วยกัน แต่โมอยากจะบอกว่าก็มีส่วนหนึ่งนะในมุมมืดของที่นี่ที่มีบางคนแบบโหคือเครียดไม่ไหวจริงๆตอนสุดท้ายอะตัดสินใจที่จะลาออกไปแล้วก็ชดใช้ทุนชดใช้ค่าเสียหายในส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลเนาะโมก็ขอเคารพในส่วนนี้ ซึ่งแต่ละคนนะแน่นอนแหละมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไปโมก็เคารพในการตัดสินใจของเขา แต่โดยหลักๆแล้วว่าโมอยากจะบอกอย่างนี้นะว่าสำหรับคนที่จะเข้ามาเนี่ยพยายามที่จะเตรียมตัวเตรียมใจของเราให้พร้อม แล้วก็ตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะเข้ามาที่นี่นั่นเอง แต่โดยหลักๆแล้วเพื่อนที่นี่ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ข้อที่ 7 เลยนั่นก็คือหลายๆคนคงจะคิดว่าเอ๊ะที่นี่อยู่แต่หอทั้งเทอมหรือเปล่า แล้วเราจะไม่ได้กลับบ้านคิดถึงพ่อแม่แน่ๆเลย อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นการอยู่ประจำการบังคับการอยู่หอในเนาะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ทุกสัปดาห์นั่นเอง ในการที่เรากลับบ้านได้ทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะกลับช่วงวันศุกร์แล้วเราก็จะกลับเข้าหอวันอาทิตย์ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเด็กที่นี่คือแทบจะแบบไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเลยนะ อย่างโมกเองเนี่ยกลับมาที่ห้องนี่คือแบบยังต้องนั่งทำความสะอาดเลยนะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมาก คือถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่แบบไม่ถึง 2 วันเต็มๆประมาณ 40 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ แต่ว่าก็พยายามที่จะใช้เวลาตรงนี้เนี่ยอยู่กับที่บ้านอยู่กับครอบครัว เด็กที่นี่นะพอเวลากลับมาบ้านที่ไรนี่คือแบบต้องหาของอร่อยๆกินนะ เพราะว่าคืออยู่โรงเรียนประจำใช่ไหมตัวเลือกอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะมีค่อนข้างที่จะจำกัด แต่พอเรากลับบ้านมาปุ๊บคือแบบ Delivery ต้องมาสั่ง Grab สั่ง Line Man ออกไปกินส้มตำออกไปกินนู่นนี่นั่นนี่คือแบบยังไงก็ต้องออกไป ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีคำถามสงสัยในใจว่าอ้าวแล้วมีคิดถึงบ้านบ้างไหมเวลาที่เราอยู่ประจำคืออยากจะบอกเลยว่าความคิดถึงบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ส่งข้อความหาทางไลน์ทาง Facebook ทางโอ้โหได้ทุกช่องทางเลย หรือว่าบางทีก็อาจจะมีการโทรหา หรือบางคนก็อาจจะ call วิดีโอหานั่นเองอันนี้เอาจริงๆนะมันก็มีมุมมืดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ที่หลายๆคนเนี่ยคือมาถึงช่วงแรกๆก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้มาถึงแล้วแบบคิดถึงบ้านร้องไห้ไม่อยากเรียนแล้วอยากจะลาออกอะไรเงี้ยคือมันก็มีในมุมนี้โมก็เข้าใจเนาะเนื่องจากว่าแต่ละคนน่ะมี ความผูกพันมีสภาพจิตใจอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกัน แต่อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่ต้องรู้เนาะก่อนที่จะเข้ามาอยู่ที่เนี่ยพยายามที่จะเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ทำใจในส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะว่าเราก็จะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆมันก็จะชินของตัวมันเองนะแต่จริงๆอะอยู่ที่นี่ก็ติดเพื่อนมากกว่านะคืออยู่ไปใช่ไหมเราก็แบบสนิทกับเพื่อนเราก็แบบโฮ้ยไม่อยากจะกลับบ้านอยากอยู่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็จะมีฟีลอารมณ์แบบนี้นั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่8หลายๆคนก็คงจะแบบว่าโหมันโนภาพไปว่าเอ๊ะแล้วที่นี่มีทั้งแลบปฏิบัติการมีทั้งอาหารค่านู่นค่านี่อะไรต่างๆเนี่ยคือมันค่าเทอมแพงแน่ๆแต่อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นระบบทุนการศึกษาแบบ 100% เลยนะก็จะมีการสนับสนุนในส่วนของค่าอาหารการอยู่หอพักอะไรต่างๆก็คือฟรีทั้งหมดเลยน้ำไฟอะไรต่างๆก็ถือว่าฟรีแล้วก็จะมีในส่วนของระบบสวัสดิการซักรีดเนาะเนื่องจากว่าเราจะอยู่โรงเรียนประจำซึ่งในส่วนของระบบสวัสดิการซักรีดเนี่ยก็สามารถที่จะส่งได้ที่เป็นชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชุดนอกอะไรต่างๆที่เราเอามาใส่เองเนี่ยก็จะต้องดูแลรับผิดชอบในส่วนของเราเองนั่นเองเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยโมก็ได้มีการทำคลิปในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้เนาะโมก็ใส่ลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description เหมือนเดิมนั่นเองเนาะจริงๆโดยหลักๆที่เนี่ยค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องมีนะโดยหลักๆก็จะเป็นในส่วนของค่าเทอมค่าบำรุงการศึกษาก็จะตกเทอมละประมาณ 3,000 บาท 2 เทอมก็อยู่ที่ 6,000 บาทเนาะก็จะประมาณนี้นะแต่ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เราก็ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลนั่นเองหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ไขข้อสงสัยในใจของหลายๆคนรวมไปถึงความเข้าใจผิดของหลายๆคนด้วยเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โมกด้วยเดี๋ยวโมกจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกวันนี้โมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย